สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับครูปัดนะคะ วันนี้ครูปัดจะสอนในเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนคะใช้หนังสือเล่มเดิมนะคะ วันนี้ให้นักเรียนเปิดหน้าที่เจ็ดค่ะ เปิดไว้เลยนะคะ เราจะเรียนควบคู่กันไปกับหนังสือนะคะ ค่ะสำหรับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ จะมี วิธีการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และจิตวิทยาศาสตร์นั่นเองตามที่คุณครูเคยสอนนะคะ แต่เราจะมาเรียนในหัวข้อที่สองกันแล้วนะคะ ในเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ก็คือข้อสองตัวสีแดงๆนี้นะคะ นักเรียนคะครั้งที่แล้ว เราได้เรียนวิธีการทางวิทยาศาสตร์ห้าขั้นตอนใช่ไหมคะ เด็กๆน่าจะจำกันได้อยู่เนาะ แต่วันนี้ จะเป็นหัวข้อใหม่ก็คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คืออะไรก็คือทักษะทางสติปัญญาอ่ะสติปัญญาที่เป็นความสามารถหรือความชำนาญที่นักวิทยาศาสตร์นำมาใช้ในการสืบเสาะเพื่อหาความรู้ หรือการแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ประกอบด้วย สิบสี่ ทักษะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนนะคะเด็กๆก็คือขั้นพื้นฐานกับขั้นสูงหรือขั้นผสม เด็กๆจำแค่สองหัวข้อนี้ก่อนแล้วกันเนาะ หัวข้อแรกคือขั้นพื้นฐานมีแปดทักษะ อันที่สองก็คือขั้นสูงหรือขั้นผสมมีหกทักษะ แปดกับหกรวมกันเป็นสิบสี่นะคะ เด็กๆคะ มาทักษะแรกก็คือขั้นพื้นฐาน ขั้นพื้นฐานจะมีแปดทักษะนะคะ เด็กๆยังจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราดูไป ด้วยกันก่อนนะคะ จะพูดถึงแต่ละหัวข้อก่อนก็คือ หนึ่ง การสังเกต สอง การจำแนกประเภท สาม การวัด สี่ การใช้จำนวน ห้า การหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา หก การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล เจ็ด การลงความเห็นจากข้อมูล แปด การพยากรณ์ นี่นะคะ ขั้นพื้นฐานมีแปดค่ะ ทีนี้เรามาดู อีกขั้นหนึ่งนะคะ ขั้นนี้ก็คือขั้นสูงหรือขั้นผสมเราเรียกได้สองอย่างนะคะ ก็คือขั้นสูงหรือจะเรียกอย่างนึงว่าขั้นผสมก็ได้ จะมีน้อยกว่าทักษะเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้เป็นขั้นพื้นฐานมีแปด แต่ตัวนี้จะมีหกทักษะนะคะ ก็คือ หนึ่ง การกำหนดและควบคุมตัวแปร สอง การตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป สาม การทดลอง สี่ การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ ห้า การตั้งสมมุติฐาน และ หก การสร้างแบบจำลอง ณ ตอนนี้เด็กๆยังจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไป อธิบายให้อีกนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเด็กๆไปดู ep สอง ต่อเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ